คนชื่อจุ๋มใครเหรอครับ
แกกล้าเรียกชื่อแม่ฉันอย่างนั้นเหรอรปภ แม่ฉันกำลังจะซื้อหุ้นโครงการนี้แกได้เดือดร้อนแน่
ไอ้ตัวไหนที่มีเรื่องกับลูกสาวฉัน
รปภคนนี้ค่ะแม่
แกเองเหรอ กราบลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องไม่ต้อง เมื่อวานป้าเข้าไปดูโครงการแล้วนะคะสวยถูกใจป้ามากๆเลยค่ะป้าฝันมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะว่าจะได้มาเป็นหุ้นส่วนของบริษัท LKT คุณเฟิร์นทำให้ฝันป้าเป็นจริงสักทีนะคะ
เฟิร์นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่าท่านประธานทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณเฟิร์นที่ช่วยประสานงานคุยกับท่านประธานให้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
บีมเข้ามาดูโครงการค่ะคุณแม่ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ค่ะค่ะ โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
ฉันจะเข้าไปดูโครงการหน่อยอะ
มีบัตรคีย์การ์ดหรือยังครับ
ไม่มี เปิดประตูให้หน่อยสิ
ถ้าไม่มีขออนุญาตแลกบัตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยของโครงการ
ฉันเป็นลูกสาวของแม่จุ๋ม อย่าบอกนะว่าไม่รู้จัก เพราะเมื่อวานแม่ฉันก็เพิ่งมาตรวจโครงการ
ผมมาทำงานวันนี้วันแรก คนชื่อจุ๋มใครเหรอครับ
นี่แกกล้าเรียกชื่อแม่ฉันอย่างนั้นเหรอ รปภ แม่ฉันกำลังจะซื้อหุ้นโครงการนี้ แกได้เดือดร้อนแน่
ขอโทษครับ ผมไม่ทราบจริงๆครับ ทำไมคุณไม่พูดกับผมดีๆล่ะครับ
แกยังจะต่อปากต่อคำกับฉันอีกเหรอ ยัดโสโอหังจริงๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ขอโทษอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ครับ
แกได้เดือดร้อนแน่
อะไรนะรปภ.มันบังอาจยะโสโอหังกับหนูขนาดนั้นเลยเหรอตบแม่ว่ามันยังน้อยไปพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่เข้าไปจัดการเอง
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
คุณเฟิร์นรปภ.ที่โครงการมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงมันกล้าลองดีกับลูกสาวป้า
ใจเย็นๆก่อนนะคะ มันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ
เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกป้าไม่รู้ป้ารู้แต่เพียงว่าใครก็ตามที่บังอาจทำให้ลูกสาวป้าไม่พอใจ มันจะต้องได้รับบทเรียนอย่างสาสม
ขนมครับลุง
ขอบใจ เมื่อวานเจอศึกหนักเลยเหรอ
ครับลุง ใครจะไปรู้ล่ะว่าเขาเป็นลูกคนใหญ่คนโต
นี่แหละบทเรียนรปภอย่างเราอ่ะต้องรู้จักเอาตัวรอด
เออลุง ลุงอยู่นี่มานานหรือยัง
นานแล้วล่ะ
แล้วทำไมเมื่อวานลุงไม่มาล่ะครับ ผมมาซวยเลย
ไหนไหนไอ้ตัวไหนที่มีเรื่องกับลูกสาวฉัน
รปภคนนี้ค่ะคุณแม่
แกเองเหรอ กราบลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง ทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ล่ะครับ เมื่อวานเขาก็โดนลงโทษไปแล้วนี่ ลูกสาวคุณทำเกินกว่าเหตุด้วยซ้ำ
คุณแม่ ดูสิคะยาโสโอหังทั้งคู่เลย
ฉันไม่รู้ว่าจะสรรหาคำด่าหรือใช้ภาษาสำเนียงอะไรให้มันเหมาะสมกับความยโสโอหังของแก ด้วยพวกแกมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินยิ่งอยากจะมาสะเอะตีฝีปากกับคนอย่างฉัน
นี่คุณจุ๋ม คุณมองรปภต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ คุณกำลังหยามเกียรติและดูหมิ่นศักดิ์ศรีรปภอยู่นะครับ
คงมีศักดิ์ศรีตายนั่นแหละฉันให้มากราบลูกสาวฉันทำไมมากราบไม่ได้ หรือแกจะกราบแทนก็ได้
ผมกราบใครก็ได้นะ คนจรจัดขอทาน ใครก็ตามที่คุณเห็นว่าพวกเขาต่ำกว่าคุณ ขอแค่เขาเป็นคนดี ผมจะกราบโดยไม่เสียดายมือที่ยกขึ้นมาพนม แต่ผมจะไม่กราบคนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามคนแบบคุณ
คุณแม่ นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ลุง
เป็นยังไงเอาอีกไหม
เกิดอะไรขึ้นคะ
หนูเฟิร์นก็ไอ้รปภเนี่ยมันตีฝีปากกับป้าอีกแล้ว
คุณแม่เขาก็เลยตบสั่งสอนเอานะคะ
นี่ไม่เข็ดหลาบเลยใช่ไหมสงสัยต้องให้ฉันเปลี่ยนรปภยกชุดละมั้ง ก่อเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละวัน คุณพ่อ
ท่านประธาน
คุณพ่อคะ คุณพ่อจะไล่เขาออกคุณพ่อไม่ถามเขาสักคำหรอคะ
พ่อไม่สนใจหรอกนะ มันเป็นแค่รปภแต่ป้าจุ๋มเขาจะมาซื้อหุ้นเรา
คุณพ่อคะ แล้วคุณพ่อเคยเจอป้าจุ๋มเหรอคะ ถึงคิดว่าเขาดีกว่ารปภ
เฟิร์นพ่อไม่เคยเจอหรอกนะ แต่ป้าจุ๋มเขารวย เขามีเงินรปภมันจน
เขาจนมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี คนรวยนิสัยไม่ดีก็มีตั้งเยอะแยะไปค่ะคุณพ่อ
เฟิร์น ได้ งั้นเดี๋ยวพ่อจะพิสูจน์ว่าคนรวยกับคนจน ใครมันเห็นคุณค่าความเป็นคนมากกว่ากัน
แล้วคุณพ่อจะทำยังไงล่ะคะ คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณพ่อมาแต่งชุดรปภทำไมคะเนี่ย
พ่ออยากจะพิสูจน์ว่าคนที่จะมาซื้อหุ้นเราจิตใจเขาเป็นยังไง
ท่านประธานขอโทษนะคะ
แต่ที่พ่อเห็น เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นหุ้นส่วนเราเลยสักนิด เพราะเขาชอบหยามเกียรติคน ดูถูกคน
แล้วแบบนี้คุณพ่อจะทำยังไงล่ะคะ
จะไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้น เฟิร์นกลับบ้านลูก
ท่านประธานคะท่านประธาน
แม่
บีมทำไงล่ะ
หนูอุตส่าห์ไปคุยกับเพื่อนว่าจะได้เป็นหุ้นส่วนโครงการนี้
แม่ก็เหมือนกันลูก อุตส่าห์ไปคุยกับเพื่อนเขาไว้ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงลูก อายก็ตายเลยยายบีมทำไงเนี่ย